สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูอ้อ วิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ เรื่องเดิมอยู่นะคะ นักเรียนคะ เรามาดูแนวคิดในการแก้ปัญหากันก่อนนะคะ ว่ามันมีความสำคัญยังไง ในการพิจารณา กระบวนการทำงานหรือการแก้ปัญหานะคะ แนวคิดแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือแนวคิดแบบเรียงลำดับ หรือแนวคิดแบบลำดับนะคะ ก็จะเป็นการอธิบายขั้นตอนตามลำดับก่อนหลังนะคะ ต่อเนื่องกันไปจนจบกระบวนการหรือสิ้นสุดการทำกิจกรรมหรือปัญหานั้นๆนะคะ ครูอ้อยกตัวอย่างเช่น การแปรงฟันนะคะ นักเรียนทุกคนตื่นเช้าขึ้นมานักเรียนต้องแปรงฟันใช่ไหมคะ นักเรียนลอง นั่งจินตนาการว่า เอ๊ะ ตอนที่เราแปรงฟันนะ เราทำขั้นตอนยังไงบ้าง ตามลำดับก่อนหลัง นะคะ อย่างครูอ้อเนี่ยนะคะ เวลาเราแปรงฟันเข้าห้องน้ำไป เราก็ต้องไปหยิบแปรงสีฟันก่อนใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เอายาสีฟันมาบีบยาสีฟันใส่แปรง จากนั้นเราก็แปรงฟันนะคะ พอแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็บ้วนปาก บ้วนปากครั้งที่หนึ่ง บ้วนปากครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ หลังจากบ้วนปากเสร็จ มันสะอาดแล้วเราก็ล้างแปรง ล้างแปรงเสร็จแล้วก็เก็บแปรงเข้าที่ ถือว่าเป็นการ สิ้นสุด เรื่องของการแปรงฟันนะคะ ต่อไป เรื่องที่สองนะคะ ก็คือ แนวคิดแบบมีเงื่อนไข นักเรียนดู คำอธิบายนะคะ แนวคิดแบบมีเงื่อนไขนี้เป็นการอธิบายการทำงานที่กำหนดเงื่อนไข ซึ่งถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำกิจกรรมหนึ่ง แต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะไปทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง ครูอ้อยกตัวอย่างเช่น การล้างจานนะคะ เวลาเรานักเรียน เวลาเราล้างจานหรือนักเรียนล้างจาน คุณพ่อคุณแม่ให้นักเรียนไปล้างจานนะคะ นักเรียนมีขั้นตอนในการล้างจานก็คือ เริ่มต้นนักเรียนก็กวาดเศษอาหารก่อนใช่ไหมคะ เศษอาหารที่มันติดอยู่ในจานนักเรียนกวาดทิ้งก่อน สอง ขั้นตอนที่สอง นักเรียนก็ อ่า ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน เสร็จจากน้ำยาล้างจานแล้ว นักเรียนก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดใช่ไหมคะ หลังจากน้ำล้างน้ำสะอาด เกิดเงื่อนไขขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ก็คือนักเรียนต้องมีการตรวจสอบว่าจานที่นักเรียนล้างอ่ะมันสะอาดหรือไม่ ถ้ามันสะอาดนักเรียนก็เอาไปเก็บเข้าที่ แต่ถ้ามันไม่สะอาดล่ะคะ ถ้ามันไม่สะอาดนักเรียนก็ต้องกลับไปทำใหม่ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขมันอยู่ตรงนี้ค่ะว่า อ่า นักเรียนล้างจานเนี้ยสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะ นี่เขาเรียกว่าเป็นการอธิบายการทำงานที่มีเงื่อนไข ต่อไปแบบที่สามนะคะ เรียกว่าแบบวนซ้ำนะคะ เป็นการทำงานหรือเป็นกระบวนการที่มีการทำแบบซ้ำๆ วนซ้ำกันไป เช่นการวิ่งรอบสนามนะคะ นักเรียนเรียนวิชาพละ คุณครูพละให้อบอุ่นร่างกายนะคะ โดยการวิ่งรอบสนาม ห้ารอบ นักเรียนก็จะวิ่งรอบสนามครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ แบบนี้มันก็จะวนซ้ำกันไปเรื่อยๆ แนวคิดในการแก้ปัญหานี้เลยเรียกว่าแนวคิดแบบวนซ้ำค่ะ อ่า เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องแนวคิดในการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะที่สามนะคะ ตามติดชีวิตลุงพลนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วนักเรียนก็เปิดไปที่หน้าที่สิบสี่ค่ะ เอาเราจะมาแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์กันนะคะ กิจกรรมฝึกทักษะที่สามตามติดชีวิตลุงพล อ่านและวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดแล้วตอบคำถาม เรามาดูชีวิตลุงพลกันนะคะ ลุงพลมีอาชีพขับรถรับส่งพัสดุ ในแต่ละวันลุงพลจะตื่นนอนในตอนเช้า อาบน้ำ รับประทานอาหารเช้า และออกไปทำงาน ในการเดินทางไปทำงาน ถ้าหากรถติด ลุงพลจะนั่งรถจักรยานยนต์สาธารณะ แต่ถ้ารถไม่ติด ลุงพลจะนั่งรถสองแถวประจำทาง เมื่อถึงที่ทำงาน ลุงพลเริ่มทำงาน โดยยกกล่องพัสดุขึ้นรถกระบะทีละกล่อง เมื่อพัสดุเต็มรถกระบะ จึงขับรถไปส่งพัสดุตามสถานที่ต่างๆ เมื่อส่งครบแล้ว จึงนำรถกระบะกลับมาที่ทำงาน เลิกงาน กลับบ้าน รับประทานอาหารเย็น อาบน้ำ และเข้านอน นี่คือสถานการณ์ของลุงพล ทีนี้เรามาดูข้อคำถามนะคะ คำถามที่หนึ่งถามว่าสถานการณ์ช่วงใดที่สามารถใช้แนวคิดการทำงานแบบลำดับในการอธิบายได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูสิคะว่าตรงไหนที่มันเป็นการทำงานหรือเป็นแนวคิดแบบลำดับขั้นตอนที่เรียงตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เริ่มต้นลุงพลลุงพลทำอะไรคะ ลุงพลตื่นนอนใช่ไหมคะ สิ้นสุดลุงพลทำอะไร เข้านอน นี่คือกระบวนการที่เกิดการเรียงลำดับ นักเรียนก็ต้องค้นหาคำตอบจากในสถานการณ์ว่า เอ๊ะ มันเรียงลำดับตั้งแต่ตรงไหนนะ ตื่นนอนขึ้นมา ทำอะไรเอ่ย อาบน้ำ รับประทานอาหาร ออกไปทำงาน เดินทางไปทำงานนะคะ เริ่มทำงาน ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปส่งพัสดุ แล้วก็เลิกงาน กลับบ้าน รับประทานอาหารเย็น อาบน้ำเข้านอน นี่คือขั้นตอนการทำงานแบบลำดับก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไป อ่า เมื่อกี้ครูแนะนำให้นักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปเขียนลงให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูสถานการณ์ในข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง สถานการณ์ข้อที่สองมีอยู่ว่า อ่า ข้อไม่ใช่สถานการณ์สิ คือคำถามข้อที่สอง สถานการณ์ช่วงใดที่สามารถใช้แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขในการอธิบายได้ จากเมื่อกี้ที่นักเรียนอ่านในสัดส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะ ดูอยู่ที่ที่ครูทำกรอบสีแดงนี้คือสถานการณ์ ตรงไหนเอ่ยที่มันควรจะมีการกำหนดเงื่อนไขนะคะ จากที่ครูดูนะคะ มีอยู่ประมาณสามที่ด้วยกัน อ่า อันนี้บอกใบ้ให้นะคะว่ามันมีอยู่สามที่ด้วยกัน อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็ตรง อ่า อย่างที่หนึ่งก็ตรงนี้ค่ะเลยค่ะนะคะ ก็คือการเดินทางใช่ไหมคะ ถ้าลุงพลรถไม่ติด ลุงพลนั่งอะไรไป ถ้ารถติดลุงพลนั่งอะไรไป นี่เป็นเงื่อนไขแล้วนะคะ แล้วอีกสองอย่างนักเรียนคิดว่าครูใบให้นักเรียนนะคะว่ามันมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะนักเรียนคิดว่าควรจะไปอยู่ตรงไหนอีกที่มันเป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข ยกกล่องขึ้นรถ ถ้ามันเต็มก็คือหยุดทำ ถ้ามันไม่เต็มก็ต้องยกกล่องขึ้นไปใหม่จนเต็ม บางคนทำงานยกพัสดุ ยกกล่องพัสดุ หรือไม่ก็ถ้ากล่องพัสดุครบแล้ว ก็ต้องนำส่งพัสดุใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันไม่ครบ ก็ต้องทำยังไงต่อคะ ก็ต้องส่งต่อไปจนครบ นี่คือแนวคิดแบบมีเงื่อนไข เดี๋ยวนักเรียนไปลองเอ่อเขียนเรียบเรียงให้มันได้ใจความนะคะ อันนี้ครูอ้ออธิบายให้นักเรียนฟังคร่าวๆ เผื่อนักเรียนคิดแนวคำตอบไม่ออก เอ๊ะ มันควรจะเป็นยังไงนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนอ่านที่สถานการณ์วนซ้ำไปอีกได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อคำถามที่สามนะคะ ข้อคำถามที่สามมีอยู่ว่าสถานการณ์ช่วงใดที่สามารถใช้แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำในการอธิบายได้ ตรงไหนที่มันมีการทำงานแบบวนซ้ำบ้างคะ นักเรียนคิดว่าตรงไหน การยกกล่องพัสดุขึ้นรถทีละกล่องทีละกล่องจนเต็ม วนซ้ำไหมคะ อ่า วนซ้ำ การขับรถไปส่งพัสดุตามสถานที่ต่างๆ จนกว่าจะครบ ไปบ้านหลังที่หนึ่งมันหลังที่สอง อันนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการทำงานแบบลำดับ ก็คือการทำงานที่เรียงลำดับขั้นตอนก่อนหลัง แต่ถ้าการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ หรือแนวคิดแบบมีเงื่อนไข ก็คือมันก็จะมีคล้ายๆกับว่าเป็นข้อแม้เป็นเงื่อนไขนะคะ ถ้ามันรถติดต้องเดินทางยังไง ถ้ารถไม่ติดต้องเดินทางยังไงนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำมีกิจกรรมอะไรที่มันต้องทำซ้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 ำจนสิ้นสุดกระบวนการหรือจบการทำงานนั้นๆนะคะครูขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่านักเรียนจะต้องอ่านและวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ลงในเล่มแบบฝึกหัดเลยนะคะ ที่อยู่ในหน้า สิบสี่ สิบห้า เนาะนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่างแรกเลยให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ด้านบนหัวกระดาษครูระบุไว้ที่หน้า สิบห้า นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ส่งภาพคำตอบของนักเรียนลงในกลุ่มไลน์ของห้องนะคะ ให้ทำเป็นห้องหกกับหนึ่ง หกกับสอง หกกับสามนะคะ โดยการสร้างอัลบั้มอัลบั้มงานให้คุณครูนะคะ กรณีที่นักเรียนไม่มีแบบฝึกหัดค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ไปดูคลิปของคุณครูที่คุณครูสอนก่อนนะคะ ทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะมีภาพนะคะ หน้า สิบสี่ หน้า สิบห้า ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ นักเรียนก็ไปเขียนเฉพาะ โจทย์คำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม สาม ข้อลงในสมุดมาให้ครูนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพเหมือนกันค่ะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ งานในครั้งนี้นะคะ คุณครูขอ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ แปด กรกฎาคมเนาะ เพื่อไม่ให้ ยืดเยื้อเสียเวลายาวนานนะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย แล้วก็คุณครูก็จะนั่งรอรับงานของนักเรียน ทุกคนนะคะ ใครมีปัญหา ใครมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนก็ติดต่อครูผ่านทาง กลุ่มไลน์หรือโทรเข้ามาหาคุณครูก็ได้นะคะ วันนี้คุณคุณครูนะคะ มี กิจกรรมให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่อยู่กับครูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอบใจนักเรียนทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ